ความดีในมุมของผมก็คงจะหนึ่งก็คือความรู้จักเสียสละ คือรู้จักการทำประโยชน์เพื่อผู้อื่น ซึ่งนั่นหมายความว่าเราก็ต้องลดความต้องการ ลดความหวัง ในแง่ของผลประโยชน์ตอบแทนที่เราจะได้กลับ คือหวังให้น้อย ควบคุมจิตใจตัวเองให้ได้ แล้วก็ เรียกว่ามีเรื่องภายนอกให้มองต่ำ เรื่องภายในให้มองสูง คือเรื่องของ ข้าวของเงินทองเครื่องใช้เนี่ยให้มองคนที่ลำบากกว่าเรา ทุกข์กว่าเรา แต่เรื่องภายในจิตใจ เรื่องความดีความเสียสละมองคนที่สูงกว่าเรา ว่าทำไมเขาทำได้ ทำไมเสียสละได้ เรื่องความเสียสละคือจุดเริ่มต้นของความดีครับ อันที่สองก็คือรู้จักทำประโยชน์ ก็คือการทำประโยชน์นั้นก็คือใช้ทั้งความคิดแรงกายก็ได้ ไม่ต้องมีเงินทรัพย์สินเงินทอง นะครับ ก็คือคล้ายๆกับความเสียสละนั่นแหละ แต่ว่าจะหมายความว่าการรู้จักว่า สิ่งต่างๆที่เราใช้ทรัพยากรต่างๆ เช่นการอาบน้ำใช้ไฟเท่าไหร่ใช้น้ำเท่าไหร่กินข้าว แล้วก็ทำดีกับพ่อแม่ นะครับ ก็คือความกตัญญูกตเวทีนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งสำคัญและก็เป็นสัญลักษณ์ของคนดีที่สำคัญมาก อันที่สี่ก็คือความซื่อสัตย์สุจริต หมายถึงว่าการที่เราไม่เอาเปรียบคนอื่น ความซื่อสัตย์ในมุมนี้คือไม่เอาเปรียบคนอื่น ไม่เอาเปรียบเพื่อนร่วมงาน ไม่เอาเปรียบเพื่อนร่วมโลก ไม่ใช้ทรัพยากรและแล้วก็สิ่งแวดล้อมอย่างสิ้นเปลืองอย่างไม่รู้คุณค่า แล้วก็มีใจที่แน่วแน่ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่นะครับ มั่นคง ต่อการที่เราทำประโยชน์ ไม่หวั่นไหว ไม่ย่อท้อ ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ แล้วก็ข้อสุดท้ายนั่นคือการ ทำดีด้วยสติปัญญา จำเป็นมากครับที่จะต้องคิดก่อน ว่าสิ่งที่เราทำนั้น ประโยชน์สูงสุดอยู่ที่ใคร เราคิดได้ทำได้ความดีมันก็จะเกิดขึ้น และการเปลี่ยนแปลงตัวเองในทางที่ดีเนี่ย มันจะเริ่มต้นจากการที่เราเห็นคุณค่าของความดี แล้วก็พยายาม วางแผนออกแบบ นะครับ กิจกรรมการทำงานที่มันครีเอทีฟคือแตกต่างแปลกใหม่กว่าคนอื่น แล้วก็อยู่บนฐานของศีลธรรมมันดีนะครับ คือไม่เกี่ยวข้องด้วยอบายมุขไม่ ไปลักเล็กขโมยน้อยเอาเปรียบคนอื่น ทั้งความคิดและผลงานนะครับ เราต้องคิดเองแล้วก็คิดให้แตกต่าง ตั้งแต่จุดเริ่มต้นกระบวนการแล้วก็เป้าหมาย ลองหาเป้าหมายให้เจอครับว่าเราอยากทำความดีอะไร แล้วเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ ถ้าเราบอกคนอื่นให้ทำ เราต้องทำให้ได้ด้วยนะครับ เราต้องทำให้ได้ด้วย นั่นแหละคือความดีที่แท้จริงครับ